กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ครับกระผมในนามของคณะกรรมการกองทุนออมวันละบาทตำบลทุ่งต้อมเฮาหรือว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลทุ่งต้อมนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพ่อสิงห์คำอินถานะครับที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะครับในค่ำแรงวันนี้นะครับในนามของคณะกรรมการกองทุนออมวันละบาทนะครับก็ได้มามอบสวัสดิการให้กับทางทายาทผู้รับผลประโยชน์ไปเมื่อสักครู่นะครับก็เนื่องด้วยนะครับเนื่องจากทางพ่อสิงห์คำอินถานั้นนะครับเพิ่นได้เป็นสมาชิกกองทุนออมวันละบาทนะครับหรือว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลทุ่งต้อมเฮานะครับซึ่งการจัดสวัสดิการนะครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นสวัสดิการทางด้านกรณีเสียชีวิตนะครับเพื่อกับทางทายาทซึ่งในวันนี้นะครับมามอบให้กับทางทายาทผู้รับผลประโยชน์นะครับจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับเนื่องด้วยท่านนั้นเป็นสมาชิกรุ่นที่สองนะครับอายุการเป็นสมาชิกมาสิบปีนะครับซึ่งในวันนี้ก็เลยได้นำมามอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกองทุนเฮานั้นนะครับเพื่อการดูแล
กล้องนี่แม่นก่อน
สมาชิกนะครับตั้งแต่แรกเกิดนะครับเจ็บป่วยเสียชีวิตนะครับหรือว่าการคลอดบุตรการศึกษาหรือว่ามีอายุเกินหกสิบปีก็จะเป็นการมอบสวัสดิการด้านบำนาญนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางกองทุนนั้นก็จะได้เล็งเห็นนะครับถึงการจัดสวัสดิการด้านต่างๆเพื่อกับทางสมาชิกที่มีการดูแลอยู่นะครับซึ่งตรงนี้หากทางพ่อแม่พี่น้องบ้านต้นหานนะครับมีความสนอกสนใจอยากจะร่วมเป็นสมาชิกกองทุนวันละบาทตำบลทุ่งต้อมเฮานะครับท่านก็สามารถติดต่อประสานงานกับทางคณะกรรมการประจำหมู่บ้านของเรานี้ก็จะมีท่านอาจารย์อรุณนะครับพ่อมานิตนะครับและพ่อสมเทศนะครับซึ่งทั้งสามท่านนั้นก็ได้เป็นคณะกรรมการกองทุนวันละบาทตำบลทุ่งต้อมนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าท่านมีความสนอกสนใจนะครับก็สามารถติดต่อประสานงานติดต่อประสานท่านทั้งสามท่านได้นะครับก็จะมีค่าสมาชิกแรกเข้าสามบาทนะครับแล้วก็จะมีค่าสมทบในเดือนแรกนะครับจำนวนสามสิบบาทรวมเป็นห้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเอกสารที่ใช้ในการสมัครนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านต้นหานบ้านป่าลานที่ใกล้เคียงที่อยู่ในที่นี้นะครับถ้าหากท่านมีความสนอกสนใจอยากจะร่วมเป็นสมาชิกกองทุนออมวันละบาทก็ติดต่อประสานงานตามรายชื่อที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอยุติการ กิจกรรมของกองทุนวันละบาทเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ก็เป็นกองทุนวันละบาท ซึ่งคณะกรรมการเรา ได้มามอบให้ทางเจ้าภาพ เพราะว่าพ่อสิงห์คำเอาได้เป็นสมาชิกกองทุนวันละบาทนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการท่านนะครับก็ได้มามอบให้ทางเจ้าภาพลูกหลาน นะครับเอาไว้ทำบุญทำกุศล ไปถึงเติมยังดวงวิญญาณของท่านนะครับเนาะ ในนามเจ้าภาพก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่กองกองทุนละบาทที่มาร่วมด้วยช่วยกันมอบกองทุนอันนี้คือทางเจ้าภาพ ในนามเจ้าภาพขอบคุณนะครับเนอะ